ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีไทยเรฟ Station สถานีเพื่อการปลดปล่อยประชาชาติไทย ต่อไปเชิญพบกับรายการเถียงแทนเจ้า สัมภาษณ์ลึกพระราชวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ให้คำตอบทุกคำถามทุกข้อสงสัยอย่างรู้ลึก รู้จริง รู้ชัดมากที่สุดในประเทศ เถียงแทนเจ้า อุปถัมภ์รายการโดยบริษัทจักรีไม่จำกัดอำนาจ ผู้ผูกขาดประเทศไทย แต่เพียงเจ้าเดียว ครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่3นะครับช่วงสุดท้ายของรายการเถียงแทนเจ้านะครับยังอยู่กับผมดีเจติโต้และก็คุณหญิงสิรินเทพนะครับทีนี้คุณหญิงสิรินเทพครับผมได้ยินคนเขาพูดถึงเรื่องราวของเจ้าคุณเบอรินเนี่ยมามากนักแล้วแต่ว่าผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเจ้าคุณเบอรินเป็นใครมาอย่างไงทำไมถึงมีการถูกพูดถึงมากมายทั้งแวดวงการเมืองแวดวงศาสนาอันนี้คุณหญิงสิรินเทพพอจะมีข้อมูลไหมฮะ
อ๋อเจ้าคุณเบอร์ลินเหรอ
ครับ
คนละคนกับเจ้าของห้างขายยาเบอร์ลินนะ
คนละคนเหรอฮะ
คนละคนคือท่านไปอยู่เบอร์ลิน เบอร์ลินนี่ก็เป็นเมืองเก่าแก่มากๆเลย
ที่ประเทศเยอรมนี
สมัยฮิตเลอร์เป็นเมืองหลวงเลยล่ะ
ครับ
กรุงเบอร์ลินน่ะประเทศสหพันธรัฐเยอรมนี เป็นเจ้าวาดวัดพุทธารามเบอร์ลิน
อ๋อเป็นคนไทยเหรอฮะ
เป็นคนไทย
ครับ
ชื่อจริงของท่านชื่อจิตนะแต่ไม่ใช่จิตภูมิศักดิ์นะ
ครับ
ชื่อจิตญาณชโย
อ๋อ
หรือ สมณศักดิ์คือพระโสพลพุทธวิเทศ
ครับ
พุทธวิเทศนี่ก็คือว่าต่างประเทศแหละพุทธวิเทศโสพล
อ๋อคือเป็นพระแล้วไปประจำพรรษาอยู่ที่ต่างประเทศ
เป็นเจ้าอาวาส
ครับ
ทีนี้เจ้าคุณบรินทร์เนี่ยท่านก็เป็นคนพูดประเภทว่าถูกจริตถูกคอของคนที่ตรงไปตรงมานะ
อืม
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามากโดยเฉพาะก็เหมือนกับสมเด็จเกี่ยวแหละ
ครับ
คนก็จะรักจะขึ้นมากเหมือนสมเด็จช่วง
อื
นะก็คือไอ้พวกเสื้อแดงพวกไพ่พวกไอ้ตรงไปตรงมาทั้งหลายแหละ
ม
hardcore ที่มันชอบอะไรตรงๆเลยนะ
ครับ
โดยเฉพาะทักษิณเนี่ยไปหาบ่อย
ทักษิณเหรอฮะไปหาเจ้าคุณเบอริน
มีถ่ายรูปเป็นหลักฐานชัดเจนเลยเป็นสายเดียวกับพวกธรรมกายสมเด็จเกี่ยว
อ๋อ
พวกวัดปากน้ำ เนี่ย
มิน่าล่ะถึงมีการพูดถึงกันมากจริงแสดงว่าเจ้าคุณบรินเองก็เป็นพระแสดง
ใช่มันเป็นพวกเสื้อแดงทักษิณคงไปจ้างเลยไปล็อบบี้มันอ่ะ
ครับ
คงจะให้เงินมาไปหลายร้อยล้านอะไร
อ๋อ
แล้วมันก็ออกมาพูดนะโดยเฉพาะเรื่องห้องกระจก
ห้องกระจก
ห้องกระจกเป็นตำหนักเพชร
ครับ
ตำหนักเพชรนี่คือเป็นที่ประทับเป็นที่นอนนะเป็นห้องนอนเป็นที่อยู่ของสมเด็จพระสังฆราชวัดบวร
ครับ
ท่านญาณสังวรเนี่ยเมื่อก่อนตรงเนี้ยที่ประทับที่เนี่ยเป็นที่ประชุมมหาเถรสมาคมื
อ ม
ก็มาพูดกระทบเรื่องห้องกระจกตำหนักเพชรเรื่องท่านผู้หญิงอังกงอังกาบเนี่ยแหละ
ครับ
ไอ้การพูดทั้งหมดเนี่ยนะเจตนาก็เพื่อต้องการตีเจ้า
อ่ะมันเกี่ยวอะไรครับเขาก็พูดถึงแค่ ห้องนอนพูดถึงแค่ท่านผู้หญิงอังกาบพูดถึงแค่สังฆราชแล้วไม่เห็นเขาไปพูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่เห็นเขาพูดถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
แล้วมันไม่รู้หรือวัดบวรเป็นวัดของใคร
วัดบวรเหรอฮะ
วัดบวรนี่เป็นที่ตั้งเป็น head office นะ
อืม
เหมือนสหประชาชาตินะของพระธรรมยุทธ์
ครับ
เป็นที่ประทับของสมเด็จพระญาณสังวร
อื
เป็นที่ประทับเดิมของเนี่ยกรมสมเด็จพระสมณเจ้ากรมพระยาปรมานุชิตชิโนรส
ม ครับ
โอรสรัชกาลที่ 4นู่น
แล้วก็เป็นที่ เสด็จพ่อของคุณหญิงสิรินเทพเคยบวชที่นั่นด้วย
ไปบวชและที่ญาณสังวรท่านเป็นพระพี่เลี้ยง เราก็เลยมองกันไว้ว่าจะให้เป็นสังฆราช
ครับ
ยังไงก็ต้องได้เป็นนะดังนั้นเนี่ยไอ้การพูดถึงวัดบวรพูดถึงตำหนักเพชรพูดถึงห้องกระจกเนี่ยก็เป็นการตีสังฆราชพูดทำนองว่าท่านผู้หญิงเนี่ยต้องเอาธรรมกายมาเป็นพวกผมไม่เป็นพวกแล้วนะก็จะต้องเป็นศัตรูต้องทำลาย
อ๋อ ครับ
พูดทำนองโยงอ่ะ
อืม
ที่จริงฉันไม่อยากจะพูดนะ
ครับ
ถ้าอยู่ในประเทศไทยโดน112จำคุกตลอดชีวิตไปแล้ว
เจ้าคุณบดินทร์นี่ใช่ไหมฮะ
เจ้าคุณบรินทร์หรือเจ้าคุณอะไรก็แล้วแต่เลยนะ
<laughs>
พูดทำนองนี้เพราะว่ามันโยงเป็นว่าถ้าหากว่าเธอฟังดูดีๆนะ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มาขึ้นกับทางฝ่ายเจ้าแล้วก็จะได้เป็นสังฆราช
อืม
แล้วเธอคิดว่าใครแต่งตั้งสังฆราช
ก็
พระเจ้าอยู่หัวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่ยอมมาขึ้นก็ไม่เป็นสังฆราชแสดงว่าดูถูกสองชั้น
ดูถูกของฉันเลย
ดูถูกว่าท่านผู้หญิงเนี่ยเป็นคนสั่งในหลวงอีกที
ท่านผู้หญิงอังกาบใช่ไหมฮะ
สั่งในหลวงว่าจะตั้งใครไม่ตั้งใคร
อืม
ในหลวงไปเชื่อท่านผู้หญิงอีกทีหรือว่าในหลวงก็เป็นซะเอง
ครับ
ในหลวงเป็นซะเองคือในหลวงเนี่ยไปคุมพระซะเอง
อ่าครับ
ไม่ยอมตั้ง
ครับ
ถ้าอย่างไรอย่างนั้นก็แล้วแต่นะมันผิด112ทั้งคู่
โอ
เพราะฉะนั้นไอ้การพูดของท่านเจ้าคุณบรินทร์เนี่ยก็คือตีงัวกระทบคราบ
้ ครับ
ตีอังกาบกระทบภูมิพล
โอ้ไปอย่างนั้นเลย
ชนไปถึงร.4
ครับโอ้ไปไกลขนาดนั้นเหรอฮะ
ถ้าไปไกลร.4ก็เป็นวัดธรรมยุทธ์ไงวัดบวรเนี่ย
ครับ อืม
นั้นนี่เจตนาไม่ดีแสดงว่าทักษิณจ้างแน่ๆเลย
ทักษิณจ้างเจ้าคุณบรินทร์ให้ออกมาพูดเพื่อที่จะโจมตีเจ้า
เพราะมีหลักฐานก็ไปอยู่ด้วยกันไง
ครับ
ทักษิณเคยไปทำบุญวัดนี่ไง
อ๋อวัดไอของเจ้าคุณบรินทร์นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ทุกคนที่ไปเยอรมันก็ต้องไปวัดนี่แหละ
อ๋อใช่ไหมฮะ
เพราะวัดนี้ดังเขาบอกกันว่าเป็นวัดที่มีอัธยาศัยดี
อืม
มันใครผ่านไปแถวฝั่งธนก็ต้องไปวัดปากน้ำ
ครับ
สมเด็จช่วงท่านใจดี
ก็ดีแล้วนี่ฮะก็เหมาะสมแล้วที่ประสงค์นิกรประชาชนคนไทยก็จะเข้าไปนมัสการพระคุณเจ้าแล้วมันไปเกี่ยวอะไรมันไปขัดแย้งกันยังไง
เกี่ยวที่เกี่ยว
ยังไงฮะ
ถ้ามีลังกาก็พูดถูกนะว่า ในเมื่อ คนเขาศรัทธาแล้ว ก็ต้อง มาโยงให้เข้าเป็นเครือข่ายของกษัตริย์
อ๋
มาเป็นเดินสายนี้
ครับ
มาเชิดชูกษัตริย์
พอจะเข้าใจแล้ว
มาทำบุญมาแบ่งอย่างเธอดูง่ายๆนะ อย่างหลวงตาบัวญาณสัมปันโนเนี่ยเป็นพระที่ดีมากๆเลย
ครับ
อย่างน้อยหลวงตาบัวเนี่ย ก็มาช่วยด่าทักษิณ
ใช่ครับ
ไอ้ทักษิณนะมันจะเป็นเดรัจฉานเราว่าไปนู่นใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็มาทำบุญทำทานไป ระดมมีทอง
พระป่าช่วยชาติ
พระป่าช่วยชาตินะเงินคงคลังคุ้มครึ่งนะเวลาท่านตายไปเราก็ยังได้ทองของท่านมาใช้ได้หลายอย่างคือเวลาท่านอยู่ท่านก็ไปด่าทักษิณไอ้ทักษิณมันต้องทำขลาดรู้แล้ว
ครับ ครับ
เวลาท่านตายเราก็ได้ทองคือได้ขึ้นทั้งร่องเลยท่านอยู่ก็ได้ด่าทักษิณท่านตายเราก็ได้ทอง
<laughs> ครับ
เนี่ยมันไม่รู้จักศึกษาหลวงตาบัวเป็นตัวอย่าง
อ๋อต้องเอาหลวงตาบัวเนี่ยเป็นตัวอย่างเลย
หลวงตาบัวคือว่าเป็นพระก็ช่วยด่าทักษิณหน่อยนึง
ครับไม่ใช่ออกมาเชียร์ทักษิณอย่างเดียว
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายประเทศนี้เป็นราชอาณาจักร
ครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นพระก็ต้องรู้นะบุญคุณของใครใครตั้งเธอเป็นพระผู้ใหญ่มีสมณศักดิ์ก็ในหลวง
แต่ว่า พูดถึง เรื่องพระแล้วนะฮะคุณหญิงสิรินเทพครับอย่างธรรมกายเองเนี่ยเขาก็เคยมีโครงการบวชพระบรรพชาพระ100,000 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงเขาก็ทำอะไรเพื่อสถาบันกษัตริย์เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วทำไมถึงต้องไปจ้องเล่นงานธรรมกายด้วยฮะ
ธรรมกายเนี่ยมันเป็นพระเจ้าเล่ห์
เอ้ายังไงฮะ
เจ้าเล่ห์มากๆเลยธรรมกายนะมันบวชพระ100,000จะคิดดูนะมันเอาทั้งมหานิกายธรรมยุทธ์ไปช่วยมันหมดเลยเป็นลูกมือลูกตีนมันหมดเลยเราอุตส่าห์ตั้งธรรมยุทธ์ให้มาคานกับมหานิกายเหมือนอะไรวงเทวันกับบุรพาพยัคฆ์
ครับ ทหารใช่ครับ
มันมาคานกันใช่ไหมไอ้นี่มันไม่ใช่ อยู่ๆนั่นเราพยายามบอกว่าธรรมยุทธ์เป็นพระที่บริสุทธิ์กว่าดีกว่าเป็นพระผู้ดีถึงจะพระส่วนน้อย 10% นะใช่ไหมไปมากลายเป็นทำงานให้ธรรมชโยหมดเลย
ครับ
มันบอกว่าอันนี้เรามาบวชเพื่อในหลวงนะ100,000นะ
ใช่ก็ดีไงฮะ
ทุกคนก็อยากไปบวชไปมาเป็นลูกมือมันหมดเลยไปมามากลายเป็นทุกคนมาเชียร์มันหมดเลยอ่ะ
ครับ
คือมสมาสมาคมไปลงมติเลยว่าอย่าลืมว่าธรรมกายเนี่ยคนที่บวชให้ธรรมชโยคือสมเด็จช่วงนะ
โอ
สมเด็จ้ช่วงเป็นคนเนี่ยประธานไอ้นี่ด้วยสมณศักดิ์ให้ธรรมชโยด้วย
ครับ
มันเป็นพวกกันอะแล้วเธออย่าลืมสมเด็จช่วงอยู่วัดอะไรวัดปากน้ำใช่ไหม
ใช่ครับวัดปากน้ำภาษีเจริญ
วัดของใครหลวงพ่อสดใช่ไหม
ครับ
หลวงพ่อสดเป็นอาจารย์อะไรเป็นเจ้าของอะไรธรรมกายเนี่ย
ครับ
ธรรมกายกายทิพย์เนี่ยวิชาธรรมกายเนี่ย แล้วมันเครือข่ายเดียวกันเนี่ย
ครับ
มันพวกเดียวกันนั้นเราไว้ไม่ได้แล้วธรรมกายอย่าไปพูดที่อื่นนะ
ทำไมฮะ
ธรรมกายเป็นลัทธิอันตรายมากๆ
เกี่ยวอะไรกันคือธรรมกายเองเขาก็ทำงานเพื่อที่จะให้ประชาชนคนไทยรู้รักสามัคคีกันแล้วก็ทำให้รักในหลวงด้วยนะฮะ
นี่นะอันตรายมาก ธรรมกายอันตรายที่สุดเลยฉันไม่อยากจะบอก
ครับ
ธรรมกายมันใช้การตลาดสมัยใหม่คล้ายๆ MV หลอกให้คนทำบุญแข่งกันนะ
ครับ
หลอกให้คนทำบุญเนี่ยมันมีรางวัลด้วยนะมันมีอะไรทองมันนะ10 ครั้งได้แจ็คพอต
อ่า
มันทำบุญแบบมีโฉนดด้วยนะเหมือนเกมเศรษฐีนะ
ครับ
มันทำให้คนเนี่ยติดในเครดิตบุญอะ และประเภทว่าลืมพ่อลืมแม่ลืมผัวลืมเมียนะมีที่ดินยกให้ธรรมชโยหมดเลย
โอ้
เชื่อว่าธรรมชโยนี่เป็นพระพุทธเจ้าซุปเปอร์พุทธเจ้านะ
ครับ
ยิ่งกว่าซุปเปอร์แมนเจอแบทแมนอีก
เป็นอุลตร้าเลย
คือประเภทว่าไปรับใช้นะแล้วมันก็จะไปหลอกคนนะแล้วปรากฏว่าบางคนก็ยอมให้หลอกบางคนก็อยากให้หลอกนักการเมืองนะประเภทรวยมหารวยนะ ก็ยังอุตส่าห์ไปเข้าวัดนี้เพื่อจะหาชื่อเสียงเพราะว่าธรรมกายมีสมาชิกเป็นล้านเราจะคิดดูนะ
ครับ
เรายังมีไม่ถึงเลย
โอ
คน้รักหลวงจริงมีไม่ถึงล้านไอ้ธรรมกายมันมีอ่ะ
ครับ
นักธุรกิจก็เข้าวัดเพื่อหาลูกค้า
อืม
ไอ้ที่ไปทำบุญเครดิตเครดิตอยู่นุ่งคงจันทร์คงแก่นเนี่ยนะก็ไปหาลูกค้าเพราะธรรมกายกิจการเขาเยอะแล้วพี่ไปทั่วโลกนะแผ่นดินไหวแล้วจะไปก่อนเพื่อนปอติ๊กตึ้งกันไปไม่รู้พระราชดำริยังไปไม่ถึงเลยนะ
ครับ
โครงการอะไรของเจ้านะที่เหล็กแสดงความโศกเศร้าไปถึงธรรมกายมันไปถึงแล้วอ่ะ
ครับ
มันไปตั้งที่นู่นเลยที่บงที่เบตแผ่นดินไหวมันไปหมดเลยนะ
โอ
เพราะฉะนั้นธรรมกายนี่มันเร็วโนมากมันมีชื่อเสียงแล้วตอนนี้คนที่ช่วยมานะไม่ใช่ในประเทศนะต่างประเทศทุกประเทศพระศรีลังกาพระใครต่อใครนะ
้ ครับ
ธรรมกายเป็นลัทธิอันตรายมากยิ่งกว่าคอมมิวนิสต์
มันจะอันตรายไหนคือหนึ่งเขาก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงประเทศอื่นก็รู้จักสองก็เป็นการขยายพระพุทธศาสนาไปยังทั่วโลกด้วยก็ถือว่าเป็นงานที่สนองประโยชน์ต่อประเทศชาติแล้วก็สนองประโยชน์ต่อเถรสมาคมเนี่ย
ธรรมกายนะ ฉันจะเล่าดีไหมเนี่ย
ยังไงฮะ
อันตรายมากธรรมกายเนี่ยนะ
ครับคุณหญิง
ฉันอยากจะเตือนนะอย่าไปเข้าใกล้เด็ดขาดนะ
ทำไมฮะ
ธรรมกายมันสร้างภาพว่าเป็นพวกมีศีลธรรมนะไอ้พวกโง่ๆอ่านหนังสือกำลังภายในบุรีมากๆนะ
อืม
ก็อยากมีฤทธิ์อยากมีกายทิพย์
ครับ
มันโฆษณากายทิพย์เพ่งๆแล้วก็เห็นอะไรพระอยู่ในท้องเป็นธรรมกายเป็นกายทิพย์นะ
อ๋อ
สร้างพุทธพาณิชย์นะมันสร้างพระทองคำมหาศาลที่คิดดูนะถ้าไปยึดมันหนูรวยเลยนะเนี่ย
ครับ
มันทำเยอะเยอะกว่าหลวงตาบัวอีกนะ
อ๋อใช่ฮะ
มันสร้างพระพุทธรูปเต็มเลยทองคำอ่ะเห็นแล้วน้ำลายไหล
ครับ <laughs>
ถ้าพุทธแต่ฝรั่งอเมริกันเอ็มบีขายตรง มันมีลูกขายด้วยนะ มันกินบุญแบบเป็นเปอร์เซ็นต์นะเธอคิดดูคิดยังไงลูกมีบุญแบบเป็นเปอร์เซ็นต์แบบมีดอกเบี้ยด้วยนะบุญของมันนะ
โอ้โห
ใครหาลูกค้าได้มากก็ได้บุญมากนะ
ครับ
แล้วมันใช้วิธีแบบซึมลึกโครงข่าย JBP อ่ะจึงบอกต่อบอกต่อบอกต่อนะ
เป็นการพูดต่อบอกต่อ
ทำครบ10 ครั้งได้พระกำนันอีกนะอู้มีของแจก
ครับ
มัน อันตรายมากๆมันทำให้คนที่ หมกมุ่นกับเรื่องบุญ
อื
หมกมุ่นกับเรื่องโกหก
ม
ที่สำคัญนะมันทำให้คนเนี่ยมันแยกลูกค้าเราอะ
ครับ
ลูกค้าเรากับธรรมกายมันกลุ่มเดียวกับคนโง่เหมือนกันนะ
เอ๊ะก็เห็นออกข่าวช่วง2 ทุ่มบ่อยๆออก2 ทุ่มทีก็เห็นมาที2 ทุ่มทีก็เห็นมาทีก็ไม่เคยขาดสายนี่ฮะแล้วไปคิดว่าเขาแย่งลูกค้ายังไง
มันแย่งดิคือเราพิมพ์แต่เสร็จพระหลวงตาพระราชาใสใช่ไหม
อืม
มันก็บอกว่าพระราชาใสเพราะว่าตามใจและตามใจใครแต่ธรรมกายไม่ใช่นะ
ครับ
ธรรมกายบอกว่าธรรมชโยนี่มีวิชาพิเศษทำให้คนมีกายทิพย์กายทิพย์นี่ซุปเปอร์แมนนะ
ครับ
เป็นคริสตัลซุปเปอร์แมนนะไอตาตัวเอสนะติดปุ๊บมานะบินได้นะ
<laughs> ครับ
มันบอกธรรมชโยนี่มีสามารถทำให้คนมีกายทิพย์นะเป็นธรรมกายเพราะฉะนั้นถ้ามีกายทิพย์เราไปสวรรค์ไปที่ไหนได้นะแล้วเธอคิดดูนะทุกคนก็อยากไปสวรรค์ไง
อืม ครับ
สวรรค์เธอคิดดูง่ายๆนางฟ้า500นะประเภทระดับมิดยูนิเวิร์สนะ ขนาด2 คนก็จะตายไม่มี500นะ
คือแต่ละคนเขาก็มุ่งหวังในการทำบุญทำทานเขาก็มุ่งหวังอยากจะไปสวรรค์ชั้นฟ้า
ใช่ไงทุกคนก็อยากไปสวรรค์ไงลืมพ่อลืมแม่ลืมลูกลืมผัวลืมเมียนะ
ครับ
แห่แหนไปหาผู้มีอิทธิคือธรรมชโยนะสอนวิชาไอเนี่ยนะแบบเดียวกันเลยนะประเภทว่าเนนคำยันตะนะ
โอ
สู้ไม่ได้แล้วนะ
้ ครับ
ไอ้พวกนี้มันก็เก่งนะแต่ว่าธรรมกายมันเก่งกว่าเยอะนะเพราะฉะนั้นมีสมบัติเท่าไหร่ให้มันหมดเลยที่ดงที่ดินนะลูกเต้าไม่ต้องมรดกไม่ต้องให้แม่งหมดเลยนะเพราะในสมองที่ธรรมกายพวกนี้มันทำให้ประชาชนนะลืมความเป็นพี่เป็นน้องลืมญาติพี่น้องหมดไม่รู้ตัวแล้วกลายเป็นเหยื่อน่าสงสาร
ครับ ครับ อืม
เป็นพวกงมงายมอมเมา
ครับ
เหมือนสมัยโบราณไม่ผิดเลยแต่คิดดูนะแต่จะตัวได้ยังไงเนี่ย
โอ้ แต่
เพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้
ว่าคุณหญิงฮะคุณหญิงสิรินเทพครับที่ผมได้ยินข่าวมามันคนละเรื่องกับที่คุณหญิงสิรินเทพพูดเลยนะฮะที่ผมได้ยินข่าวมาการที่ธรรมกายถูกเล่นงานณปัจจุบันนี้เพราะว่าหนึ่งไม่ยอมเปลี่ยนไปเป็นธรรมยุติกนิกายแบบที่ท่านผู้หญิงอังกาบเป็นคนเสนอสองเป็นเพราะสถาบันกษัตริย์ไม่สามารถจะเก็บค่าคุ้มครองกับธรรมกายได้อันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
อันนั้นมันก็เป็นประเด็นหนึ่งนะเป็นประเด็นหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่จริงเสมอไปหรอก
เป็นประเด็นเหรอฮะ อืม
แต่ที่จริงเราเป็นห่วงประชาชนไม่อยากให้ประชาชนงมงาย
จริงเหรอฮะ
อยากให้ประชาชนเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเธอคิดดูนะในชีวิตนี้เราต้องพอเพียงแต่เป็นชีวิตหน้าไม่พอเพียงนะจะไปศึกษาจะไปขึ้นสวรรค์แล้วสวรรค์เต็มหมดแล้วในหลวงจะไปขึ้นอะไร
ครับ โอ้โหคือกลัวสวรรค์จะเต็มก่อน
ใช่ไหมเธอต้องคิดถึงในหลวง คือไอ้พวกนี้ไปรับถือธรรมกายบอกขึ้นสวรรค์กันหมดสวรรค์เต็มในหลวงไปถึงบอกไอ้เต็มแล้วมึงไปลงนรกแทนแล้วเธอจะคิดถึงคิดแทนในหลวงที่นะแล้วเธอคิดดูนะคนเป็นศรัทธาธรรมกายหมดนะ
อื ม ครับ
ธรรมกายมีกายที่พาขึ้นสวรรค์ในหลวงไม่รู้พาขึ้นอะไรอยู่ ICU เนี่ยนะ
ครับ
แล้วเธอคิดดูว่าแล้วเราจะไม่ลำบากเหรอ
โอ้
คนที่ทำบุญพระกุศลเขาทำเพราะเขากลัวมีเรื่องเขาก็เลยให้ใช่ไหม
ครับ
เขากลัวเดี๋ยวโดนกระทืบแบบอะไรหมอหยองใช่ไหมเขาก็ให้ตามมีตามเกิดเนี่ยแต่ธรรมกายมันอุทิศชีวิตหมดเนื้อกายใจทุกอย่างนะ
อ๋อใช่ครับ
ขายหมดเลยให้ธรรมกายเนี่ย
ครับ
แล้วในหลวงจะมีอะไรกินอ่ะ
โอ้คุณหญิงสิรินเทพครับผมได้ยินมาอีกเรื่องหนึ่งนี้ต้องเรียนสอบถามคุณหญิงเลยเขาบอกว่าธรรมกายวัดธรรมกายเนี่ยมันเป็นที่ซ่องสุมของพวกแสดงอันนี้จริงหรือเปล่าฮะ
ให้ธรรมกายหมดแล้ว ฉันไม่อยากจะพูดเลยหาว่าฉันปากไม่ดีนะเธอก็คิดดูว่าทักษิณยิ่งลักษณ์ไปทำไม
ไปที่ไหนฮะ
ไปธรรมกายอ่ะ
ก็น่าจะไปทำบุญทำทานธรรมดาตามพุทธมามกะแล้วก็ไปทำบุญกัน
ใช่ไหม แล้วมันจะมาไม่ไปวัดหลวงตาบัวมั้งอ่ะ
ก็หลวงตาบัวไปด่าเขาขนาดนั้นเขาจะไปทำบุญอยู่เหรอฮะ
ก็ไปให้ท่านเข้าใจถูกต้องนี่ก็ไปชี้แจงอ่ะท่านก็ไปแสดงว่าถือโทษโกรธพระอรหันต์นี่บาปมากเลยนะ
อ๋อคือหลวงตาบัวพระอรหันต์
พระอรหันต์ด่าพระอรหันต์ด่านี่ตาหน่อยไป ทักษิณหน้ามันหอยเลย จะไปถือท่านว่าท่านเป็นอรหันต์เนี่ย
ครับ
ไอ้ที่แสดงว่าถือโทษโกรธพระบาปหนักเลย
โอ้บาปหนักเลย
บาปหนักเลย นี่ใช้ไม่ได้เลยนะมันแต่ว่าธรรมกายยังไงไงนะฉันว่างานนี่นะ ไม่รอดหรอก
ไม่รอดใช่ไหมฮะ
เราเคยเจอเก่งกว่านี้นะ
ครับ
พวกอะไรครูบาศรีวิชัยนะ ยังยอมแพ้เลยพระพิมลธรรมก็ติดคุกตั้งหลายปี
ครับ
ไอ้ยันตรงยันตาในคงในคำนี่จีวรกระจุยหมดแล้ว
<laughs> ครับทีนี้
ธรรมกายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยังไงก็เสร็จ
ครับคุณหญิงฮะสองคำถามสุดท้ายก่อนที่เราจะหมดเวลาลงในช่วงที่3นี้นะครับคำถามแรกคุณหญิงฮะ ตกลงแล้วเรื่องราวของธรรมกายจะจบลงยังไง คำถามที่สองราชวงศ์จะดำรงอยู่ต่อไปได้หรือเปล่าในเมื่อว่าไปมีปัญหาทะเลาะกับทั้งประชาชนมวลชนคนแสดงมีปัญหากับทั้งพระเองธรรมกายเองเขาก็มีมวลชนเยอะแสดงก็มีมวลชนเยอะสุดท้ายแล้วเขาจะหันมารุมกินตัวสถาบันกษัตริย์อันนี้มันจะเป็นยังไงบ้างฮะ
ฮ่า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 ยังรู้จักเราน้อยไป
ครับ
หัวเราะที่หลังดังกว่า ฉันไม่อยากจะบอกกับเธอนะ
ครับ
เรามีแผนลับ
มีแผนลับ
ธรรมกายนี่เรื่องเล็กมากๆตอนนี้เอา
ครับ
DSI
DSI
เราชูคำขวัญสำหรับสมเด็จช่วงนะ DSI บอกว่าสมเด็จช่วงรถหรูไม่เสียภาษี ธรรมกายรับบริจาครับของโจร
อืม
เครดิตยูเนียนคลองจันทน์
ครับ
ถึงคืนไปแล้วแต่เป็นความผิดก็ต้องเป็นความผิดใช่ไหม
อ่า
แล้วยังไงออกหมายเรียกไม่มาออกหมายจับออกหมายจับไม่มาก็ไปลากคอ
โอ้
ประเภทเอาจีวรออกแล้วดูว่ามันจะยังไง
แต่ว่าพุทธอิสระเองก็มีหมายจับตั้งแต่หลายปีมาแล้วแต่ทำไมไม่ไปจับอันนั้นก่อนฮะ
มันก็ต้องว่ากันตามเธอผู้ภาษาหรือเปล่า
ทำไมฮะ
จะไม่ยุ่งอะไรด้วย
อ้าว
ผู้ภาษาตอนนี้ท่านได้ว่าท่านทำปฏิธรรมกายอยู่
โอ
ธรร้มกายมันมีผลพุทธอิสระนี่ญาติโยมน้อยอยู่แล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ธรรมกายเราต้องเล่นงานแล้วที่สำคัญนะใช้ DSI และที่สำคัญเธอไม่ต้องกลัวหรอกนะตอนนี้เรามีกลุ่มที่ใหญ่กว่าธรรมกาย
มีกลุ่มใหญ่กว่าเหรอฮะ
มีกลุ่มใหญ่กว่า
คือกลุ่มอะไรฮะ
เรามีเส้นสายแทรกเข้าไปในกลุ่มเสื้อแดงนำโดยท่านพลเอกณพลหรือเรวัตบุญทัพ
อืม
นพดลแดนไทย
ครับ
คนพวกนี้นะจะเอาธรรมกายไปสู้กับใครเธอรู้ไหม
สู้กับใครครับ
อิสลาม
เอาธรรมกายไปสู้อิสลาม
อิสลามก็โทษมันใหญ่กว่าพุทธทั้งหมดเลยจริงไหม
ครับ
อิสลามเป็นร้อยๆล้านนะท่านซาอุดิอาระเบียที่เราไปอมเพชรนะมันจะมาช่วยกันหมดในงานนี่นะ
ครับ
อาจจะมาคืนดีกับราชวงศ์ก็ได้
อืม
เราเป็นคนผู้ที่มาบอกว่าตอนนี้ ศาสนาอื่นจะมายึดประเทศ
ครับ
มันว่าเพชรสมัยสุนทรีวิลกลินสุนทรีวิลกลินเป็นพุทธหรือเป็นอิสลาม
เป็นอิสลามฮะ
อิสลามเนี่ยว่าวางแผน ยึดประเทศตั้งแต่สมัยนู้นแล้ว
อืม
เมียพลเอกประยุทธ์เป็น อิสลาม
ครับ
จะตั้งมัสยิดที่ภูเก็ตจะตั้งที่เชียงใหม่
อ่า
เพราะแล้วเราจะปลุกชาวพุทธทั้งหมดให้ไปตีกับอีกศาสนาหนึ่ง
ก็จะกลายเป็นสงครามศาสนา
ใช่แล้วจะเป็นสงครามครูไม่เสร็จ
ครูไม่เสร็จ
ครูไม่เสร็จเธอคือขุดอยู่นั่นแหละไม่เสร็จสักที
ครับ <laughs>
ผลักดันเพราะตอนนี้เราผลักดันเรื่องหนึ่งคือบัญญัติให้ศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
ครับ
เพื่อประกาศความยิ่งใหญ่
อืม
แล้วก็พยายามปลุกว่าเนี่ยตอนนี้เราจะไม่เจรจาแล้วศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
นโยบายใหม่คือยกเลิกสปตทั้งหมดไม่เจรจา
ไม่เจรจา
ไม่เจรจาฝึกอาวุธรบกับมันอย่างเดียว
ครับ
รบอย่างเดียว ส่งเสริมแล้วก็บอกว่า มันกำลังสร้างมัสยิดแข่ง
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ แม้แต่ประยุทธ์เราก็บอกว่าเมียมันเป็นไม่ใช่พุทธ
ไม่ใช่พุทธ
ไม่ใช่พุทธจะเป็นอะไรไปคิดเอาเอง
อ๋อนะครับ
เพราะนั้นอย่างนี้เนี่ยเธอคิดว่าระหว่าง ธรรมกาย กับอีกศาสนาหนึ่งใครใหญ่กว่ากัน
ก็
เจ้าของบ่อน้ำมันเนี่ย
อันนี้ก็น่าคิดนะ
มันลบกัน เราก็ชนะ
ครับ
มันชิบหายไม่เป็นไร เราสบายก็แล้วกัน
ครับแล้วสถาบันกษัตริย์ล่ะฮะอนาคตเนี่ยจะอยู่ยังไงจะดำรงอยู่ยังไงภายใต้ความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ฮะ
ไม่ยากหรอกเรามีประชามติอย่างน้อยๆเนี่ย7 สิงหาประชามติอย่างน้อยๆมันก็เป็นภาพที่ดีว่ามีการลงประชามติใช่ไหม
ครับ
ใช่ป่ะ ลงประชามติเลือกตั้งไม่เลือกตั้ง ถ้าผ่านก็เลือกตั้งถ้าไม่ผ่านก็ร่างใหม่ ใช่ไหม
ครับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่เราต้องมีการเลือกตั้งแน่ๆเธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ข้าพเจ้าขอให้ประชาชนที่รักทั้งหลายทำใจให้สบายนะ ยังไงก็มีการเลือกตั้งยังไงก็มีพรรคการเมือง มีสภา
อืม ครับ
มีสื่อเพราะทุกอย่างนะเราควบคุมหมดแล้วทั้งการเลือกตั้งเราก็มีกกต.มีสารพัดปปช.มีศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครอง
ครับ
พรรคการเมืองเราก็มีหน่วยงานอิสระกับพวกอยู่แล้ว โดยที่พวกเราไม่ต้องปรากฏตัวให้ใครเห็น เราคุมทั้งหมดแล้ว โดยที่เป็นมนุษย์ล่องหน
อืม
คุมทั้งหมด โดยอ้างว่า ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
กฎหมายเราเขียนยังไงก็ได้ เพราะฉะนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วงรอดไหมรอดเพราะอะไรเพราะต่อไปเรามีเลือกตั้ง
โอ้
นะ
ครับ
มีเลือกตั้งแล้วเนี่ยใครจะมาว่าอะไรว่าไม่ได้
ว่าไม่ได้
เลือกตั้ง20แต่งตั้ง80ยังไงเราก็ชนะ
ชนะอยู่แล้วชัวร์
แล้วคนไทยเนี่ยนะ เราปลูกฝังให้มีความคิด
ๆครับ
เคารพสถาบัน เราปลูกฝังว่าโตไปไม่โกง
โตไปไม่โกง
ตอนนี้เราปลูกฝังทุกคนว่าฆ่าคอร์รัปชัน
ครับ
บางคนเราฆ่าคอขาไม่โทรฆ่าไม่ใช่ฆ่าคือคอระฆัง
คอละครัง
ไม่ใช่ฆ่าไง
ครับ
ไม่ใช่ข้าพเจ้าฆ่าเพราะฉะนั้น เราปลูกฝังไว้แล้วว่านักการเมืองมันโกงหมด
อ่าต้องให้ประหารชีวิต
มันมีแต่คนไม่ดี
ครับ
มีแต่พวกเราที่เป็นคนดี
อ่า
ถ้าหากว่ามันชนะเราบอกว่ามันโกง ถ้าว่ามันทำมีผลงานว่ามันสร้างหนี้ในอนาคต
โอ้
ถ้าว่ามันใช้เงินว่าผิดวินัยการคลัง
ครับ
ถ้าว่ามันเอาใจระบบประชานิยม
อืม
แล้วหาขัดหลักสีพอเพียงแล้วบอกว่ามันทำผิดกฎหมาย
ครับ
แล้วบอกสามตีความแล้วมันใช้ไม่ได้มันผิดมันโมฆะ แล้วฉันถามเธอนะ ทำอย่างนี้ อีกกี่ร้อยชาติอีกกี่พันปีเราก็อยู่ได้จริงไหม
ใช่ฮะ
เราก็ชนะเพราะนั้นเธอไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
ข้าพเจ้าอยากจะบอกว่า ประชาชนที่รักทั้งหลายที่เคารพศรัทธาเชื่อมั่นในสถาบันกษัตริย์อย่าได้หวั่นไหว สถาบันกษัตริย์อยู่ดำรงคงมาได้ไม่ใช่ฟลุกนะ
ครับ
แต่เป็นเพราะความรู้ความสามารถ
ล้วนๆเลย
เรามีความโหดเรามีความเหี้ยม
ครับ
เรามีแผนหลายแผน เพราะฉะนั้นเราอยู่รอดเสมอ เราจะไม่ใช่แบบพม่า แต่เรา ตอนนี้เธอรู้ไหม
ยังไงฮะ
เราชนะพม่าแล้วนะ
ชนะพม่ายังไงครับ
ชนะกรรมการสิทธิ์ระหว่างประเทศตอนนี้มันจะทำมันให้เราเนี่ยมีสิทธิภาพน้อยกว่าพม่าเลย
อ๋อเราชนะก็ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ชนะแล้วแสดงว่า เรากำลังเดินไปในทางที่ถูกทำไมเธอรู้ไหม
ยังไงครับ
พม่า มันกลับไปสู่เลือกตั้งผู้หญิงกลับมาเป็นใหญ่
ครับ
มีเลือกตั้ง เพราะมันยังเข้มแข็งไม่พอ แต่เราต้องให้หนักกว่านี้ หนักกว่านี้เราสรุปบทเรียนของเต็งเส่ง
ครับ
เต็งเส่งเป็นคนใจอ่อน สงสารประชาชนมากเกินไป เพราะฉะนั้นเราจะต้องเหี้ยมกับประชาชน
ต้องโหดกว่า
ต้องโหดกว่า
ครับ
จึงจะชนะ อย่างมั่นคงถาวรแล้วจะรู้ไหม ว่าทำไมเกาหลีถึงอยู่ได้
ทำไมครับ
เกาหลีเหนือเนี่ยเราค้นคว้าแล้วตั้งแต่ปี 2498 1955 เนี่ยท่านกิมอินซองได้ประกาศ หลักการจูเช่
จูเช่
จูเช่ก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองเหมือนกันเลย
โอ้
จูเช่นี่เน้นการดูแลตนเองพึ่งพาตนเอง
ครับ
นะไม่พึ่งพาต่างประเทศมันบังเอิญเหมือนกันมากเลยนะ
บังเอิญใช่ไหมฮะ
บังเอิญไม่รู้ใครหลอกใคร
ครับ
จูเช่ถึงอยู่มาได้เศรษฐกิจพอเพียงก็จะเหมือนจูเช่คือจะอยู่ตลอดชั่วนิรันดร์
ครับ นะครับเอาละครับวันนี้นะครับรายการเถียงแทนเจ้าก็หมดเวลาลงแล้วนะครับวันนี้เราต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับคุณหญิงสิรินเทพที่ได้กรุณาเสียสละเวลาส่วนพระองค์เนี่ยนะฮะมาพระราชทานสัมภาษณ์ตอบปัญหาต่างๆที่ทางรายการเราได้นำมาเรียนสอบถามในวันนี้นะครับซึ่งวันนี้นะครับผมดีเจติโต้และก็ฟ้าหญิงสิรินเทพนะฮะต้องขอลาท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับและท่านผู้ฟังนะสามารถจะติดตามรับฟังรายการต่างๆว่าจะเป็นเถียงแทนเจ้าลุงสมชายสบายดี3คนอลเวงไฟเย็นพบประชาชนสนามหลวงนะครับได้ผ่านทาง Channel YouTube นะครับ sanamluang2008 นะครับแล้วก็ผ่านทาง Channel ของไฟเย็นนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมดีเจติโต้และก็คุณหญิงสิรินเทพต้องขอลาท่านฟังไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เถียงแทนเจ้า
สนับสนุนโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนกษัตริย์ มั่งคั่ง มั่นคง แต่ประชาชนต้องพอเพียง สยามปาร์คสวนน้ำที่ใหญ่ที่สุดของกษัตริย์ไทย ไปไกลถึงสเปน
ประยุทธ์คงจะไปไม่รอด ประยุทธ์คงจะไปไม่รอด ผู้นำพาวอดวายจนต้องเห็น เห็นเลย เห็นเลย เห็นไปทางไหนก็เชิญ เห็นเลย เห็นเลย เห็นไปทางไหนก็เชิญ ประชาชนจงเจริญ ประเทศต้องเดินเผด็จการไล่มันออกไป ไปเลย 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 กลับไปเลี้ยงควายนะไอ้คสช.